เดิมตอนที่แล้ว เมื่อเจ้าหมาป่าแอบขโมยกล่องไมโลของหนูน้อยหมวกแดงไป แล้วหนูน้อยหมวกแดงจะออกตามหากล่องไมโลเจอหรือเปล่านะ
ใครขโมยกล่องไมโลของเราไปเนี่ย แล้วคุณยายจะกินอะไร เราต้องออกตามหาตัวให้เจอ ใครที่ขโมยกล่องไมโลของเราไป เจอดีแน่
และแล้วหนูน้อยหมวกแดง ก็ออกตามหา กล่องไมโลที่จะเอาไปให้คุณยายหายไปไหนนะ
ตามไปทั่ว แล้วเราอยู่ในป่าแล้วทำไมเรายังตามหาตัวไม่เจอนะ ใครนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวเราไปถามดีกว่า เอ๊ะ นี่มันคนแคะนี่นา
สวัสดีจ้า หนูน้อยหมวกแดง เธอกำลังจะไปที่ไหนเหรอ
แล้ว ฉันกำลังตามหากล่องไมโลของฉัน แต่ไม่รู้ใครขโมยมา เธอเห็นใครถือกล่องไมโลสีเขียวๆผ่านมาไหม
เอ๊ะฉันก็นั่งอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วนะ ยังไม่เห็นใครถือกล่องไมโลสีเขียวๆผ่านมาเลย แต่เอ๊ะกล่องไมโลนี่มันหน้าตาเป็นยังไงเนี่ย
มันก็เป็นกล่องหิ้วสีเขียวๆ แล้วมันข้างในมันก็เป็นไมโลนะจ๊ะ
ฉันก็ไม่เห็นเหมือนกันนะเดี๋ยวเธอลองไปถามข้างหน้าดูละกันเนาะ
ไม่เป็นไรขอบใจมากจ้ะ โอ้ยเราจะไปตามหาที่ไหนเนี่ย
ด้วยความเหน็ดเหนื่อยหนูน้อยหมวกแดง ก็นั่งพักอยู่ตรงนี้ แล้วก็เหลือบไปเห็นตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่ในพุ่มไม้
เฮ้ย ตัวอะไรน่ะ ทำไมมีแต่ฟันกับตา
ฮ่าข้าคือ ผีที่อยู่ในป่าแห่งนี้แม่หนูน้อยหมวกแดงทำไมเจ้าถึงมาคนเดียวล่ะ
ข้ามาตามหากล่องไมโลของข้า ข้า เจ้าเห็นกล่องของข้าไหม
ข้าก็ไม่เห็นหรอกนะ แต่ว่าข้าช่วยเจ้าได้ข้ามีเวทมนต์วิเศษ เดี๋ยวข้าจะให้กระจกวิเศษกับเจ้า แล้วเจ้าจงดูในกระจกเอาก็แล้วกัน ฮ่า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 
จริงเหรอข้า ท่านมีกระจกวิเศษจริงเหรอ ดีใจจังเลย เราจะได้ตามหากล่องไมโลสักที
งั้นเจ้าจงหลับตาและแบมือออกมา ข้าจะให้กระจกวิเศษกับเจ้าเดี๋ยวนี้
นี่มันกระจกคิตตี้นี่นะ <laughs> ทำไมมันก็สวยด้วยทำไมท่านเป็นผู้ชายแล้วทำไมมีกระจกคิตตี้สวยๆอย่างนี้เนี่ย
งั้นเจ้า ก็ถามเอาเองก็แล้วกันนะ ข้ายกให้ข้าไปละ ขอไปนวดก่อนดีกว่าเมื่อยตัวไปหมดแล้ว
เจ้ากระจกวิเศษจ๋าช่วยบอกหน่อยว่าใครขโมยกล่องไมโลของฉันไป ฉันเดินตามหาจนขาฉันเมื่อยไปหมดแล้ว
ได้เลยจ้าหนูน้อยหมวกแดง เดี๋ยวข้าจะให้เห็นว่าใครขโมย กล่องไมโลของเจ้าไป เจ้าหลับตานะ แล้วนับ1 2 3พอเจ้าลืมตาขึ้นเจ้าก็จะได้เห็นคนที่ขโมยกล่องไมโลของเจ้า เอาละนะหลับตา แล้วก็นับ1 2 3ก็ลืมตาเลย
1 2 3เจอแล้ว อู้เจอแล้วเป็นเจ้าหมาป่านี่เอง ยังกินไมโลของข้าอย่างอร่อยอร่อยเชียว เดี๋ยวข้าจะไปเอากล่องไมโลของข้าคืน อุ้ยนี่มันกล่องไมโลนี่ แอบกินของข้าจนหมดเลย เดี๋ยวเจอดีแน่
และแล้วหนูน้อยหมวกแดงก็เดินมาจนเจอเจ้าหมาป่า กินไมโลแล้วก็หลับไปแล้ว
เจอแล้วเจ้าหมาป่ามาแอบหลับตรงนี้เอง เดี๋ยวข้าจะมัดเจ้าไว้เจ้าหัวขโมย นี่เนี่ยคือบทเรียนของเจ้าเจ้าหัวขโมย ขโมยของคนอื่นไม่ดี
แล้วหนูน้อยหมวกแดงก็จับเจ้าหมาป่ามัดไว้โดยที่มันไม่รู้ตัว
โชคดีลือนมยังเหลืออยู่5 กล่อง เอาให้คนยายได้
หลังจากนั้นเจ้าหมาป่าก็ลืมตาตื่นขึ้นมาโอ้ยโอ้ยใครมามัดข้าไว้เนี่ยใครมามัดข้าไว้เนี่ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ข้าจะมัดเจ้าไว้อย่างนี้แหละ หมาป่าที่ไม่ดีขโมยของคนอื่น นี่คือบทเรียนของเจ้า ข้าจะไปแล้วนะ มีใครมาช่วยเจ้าก็ตาม